อ่ะคลิปนี้ก็มาแนะนำกัน คลิปนี้จะเป็น Power Crown รุ่น Power Base ทู นะครับ แบรนด์ดังจากอเมริกาเป็น Power Amp ที่นักเล่นหลายคนต้องการอยากจะใช้นะครับ เพราะว่าให้เสียงที่ดีมากเลยนะครับ แต่ก่อนก็ราคาแพงมากเลยนะครับ ปัจจุบันจะเป็นมือสองก็ราคาแล้วแต่สภาพนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ขับกับลำโพง สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ที่ สี่ โอห์ม สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์ที่ แปด โอห์มครับ ด้านในก็ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยผ่านมือช่างมาก่อนทรานซิสเตอร์ ตรามงกุฎเดิมๆนะครับ คอนเดนเซอร์ตรามงกุฎเดิมๆหม้อแปลงก็เดิมๆครับ เป็น Power Crown Power Base ทู นะครับรุ่นนี้ก็ เป็นแอมป์อเมริกานะครับ รุ่นนี้ก็ volume กับ Input จะอยู่ด้านหลังนะครับ Input อยู่ด้านหลังอยู่แล้ว แต่ว่า ตัว volume เนี่ยด้านหน้าจะไม่มีนะครับ volume จะไปอยู่ด้านหลังป้องกัน คนมาปรับเล่นนะครับ แนะนำกันเลยนะครับ ลูกค้าอยากจะ ซื้อหรือว่าเอาไปฟังเพลงนะครับ แนวเพลง อเมริกันนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ แฟนคลับ Crown นะครับ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ